อุ้ยบ่วงขาดตัวเนี่ย ดีนะมันของไว้ ถึงตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง เฮ้ย ใจใจใจทับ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  อ้าวได้เรื่องอยู่พี่น้องถึงอยู่ครับถึงอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เจ้าขาดบ่
โอ้ยตัวตัวหลุดเมื่อวานนี่วะเนี่ยเฮ้ยตัวน้อยแท้
นี่นอนเอเลสอยู่นี่ไง ไปแล้วไปแล้ว
นี่ก็ดีแล้ว อ๋อได้ป่ะ อืมตรงนี้ละต้มไส้ประกอบ
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผม มาพอกันช่วงสี่หาโมงจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยววันนี้จะพามาซ้ำไม้ เด็ดครับพี่น้องใส่ใส่บ่วงครับเมื่อคืนเมื่อคืนใส่ไว้ สิบกว่าหลังถึงสองตัวครับพี่น้อง มากับเซียนใจฝาหลวมครับผม <laughs> ทั้งพิจารณาบ่วงอยู่ <laughs> เพิ่นเกี่ยวเขาออกมื้อนี้แหละครับพี่สาวเกี่ยวออกไปมื้อนี้ มาเบิ่งขวยมันพี่น้อง ปุดครับแปลนบินลิ้นอยู่ครับ มันเป็นหนูครัวได้ครับเป็นหนูครัวครับเบิ่งเบิ่งทางครับแปลนบินลิ้นเลยครับ มามาเล่นพัฒนาเล่นนะพี่น้อง ต้องถามเซียนครับว่า ใส่จังได มองใดเป็นตะใส่เนาะครับเนาะ
อืมไทยเห็นชัดป่ะ
ใช่ ครับทางมันครับ เป็นเปลี่ยนเลยครับคือจังค้นอย่าง
แปลนเขาใส่แปลนหลายก็บ่ดี
อืม
เขาต้องใส่ช่วงที่มันบีบตัว ช่วงที่ว่ามีหญ้าสองเส้นมีหญ้าสองข้างทาง คือว่าให้มันบีบตัวให้มันพุ่งขึ้นให้มันพุ่งเข้า
อืม
คล้ายๆแบบนี้ นี่นี่นี่
อืม
อันนี้
ต้องใส่ทางแคบๆปะนะพี่น้องนี่ครับ
นี่กว้างๆสิใส่บ่ได้
อืม กว้างมันดีมันดีเลี้ยวได้เห็นปะ
มันมันดิ มันมันสิโยกออก มันต่ำกว่าแล้วมันสิโยกออก
สูตรเด็ดพี่น้องฟังเอาเด้อครับเด้อ ฟังแล้วก็ไป พิจารณาเบิ่ง
เขาบ่ต้องให้มันดีด เขาบ่ต้องให้มันดีดให้ซ้ำนี่ก็พอ ใส่ให้ช่วงนี้ล่ะมาให้มันสูงจากพื้นดินประมาณสักเส้นครึ่ง
นี่ครับ สูงจากพื้นดินจากเส้นครึ่งพอนะพี่น้อง
เออจากครึ่งเส้นบ่ได้
ครึ่งเส้น
ครึ่งเส้น ให้มันลอยหน่อยหนึ่ง
นี่ครับ
คันตูดขี้ดินมันสิต่ำก่อนแล้วมันสิถอยหลัง
อืม
มันสิออกไปทางอื่น
อ่าแก้วบ่พี่น้อง นี่นะครับสูตรเด็ดครับพี่น้อง ใส่ได้ จากหลังผู้พี่น้องสิใส่จุ่มๆมานี่แหละครับว่าหนูมันหลายอยู่เมื่อคืนนี่ก็ขาดหลังนึง นี่พี่น้องดักหนาดักหลังเลยครับ ทางลงมานี่ ทางออกจากพุ่นพี่น้อง <laughs> ดักดักไว้พี่น้องดักไว้ เสียงดวงมึงพี่น้องเพราะว่าเกี่ยวเขาไม่ไหมกับบ่แน่ใจว่าสิออกบ่เนาะครับเนาะ ถ้าว่าหนูอยู่นี่หลายแท้ครับพี่น้อง หลายครัวครับมาต่ำก็ยี่สิบสามสิบตัวพุ่นละ นี่ก็มีดักไว้ โอเคครับผมที่กันนี่ดักไว้
ที่ออกนี่ยังไงก็เสียชีวิตอยู่แล้ว
โอเคครับผมมื้อพอกันตอนเช้าๆครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับ ไปรุ่นยามเบ็ดน้ำกันเอ้ยยามเบ็ดวะ <laughs> ยามบ่วงพี่น้องยามบ่วง
บ่วงครับยามบ่วง
ยามบ่วงหนู พวกยามเบ็ดพอนะพี่น้อง
ใส่หมองเก่าหมู่บ้านนี่ละ ยาม แฟนเกิดปะ
อืม
เออห้าม เจ็บเขียวมาใส่
ถือบ่วุ้ล่ะพี่น้อง
เอาเกี่ยวของขึ้นแรงนู้น โอ้ทีเลย ออกขึ้นขึ้นอีก
อืม
จะมองใส่ได้บ่ล่ะ จำมองใส่ได้บ่เนาะ
บ่ถือ บ่พานทำใจ วันนี้พานอยู่นี่แต่บ่ถือ หูด ไม่หูดอยู่พี่น้องแต่บ่ถือ
หน่อย
สิแม่นหนูหน่อย นี่อันนี้ก็พานเข้าไปทางในคุณอาใจ ครับให้มันพานครับเนาะ
ผ่านสุรังเลยปะ
แล้วบ่อยู่ครับพี่น้องบ่ถือ ใส่ไว้ได้ติ
ใช่ไหม
อันนี้ก็พานได้นี่ เนี่ยให้มันกินเขาอยู่นี่เลยตัวนี้ใจ กัดไม่ไหมได้นี่
พันสุรังเลยปะ
ห้อยออกมาอยู่พี่น้องมันพัน นี่อยู่แต่ว่าบ่ถือ โอ้ย
พันสุรังเลยตัวนี้ ลูกออกมาเล่น
ที่เป็นหนูหน่อยนะครับมา หนังนี่บ่ออกบ่พัน
มันเป็นไม่ได้ใช่
โอ้พี่พี่พี่ใจ
โอเค
อ้าว
เป็นไงวะ
อุ้ยบ่วงขาดตัวเนี่ย ดีนะมันของไว้
ไปไป
ถึงตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง เฮ้ย ใจใจใจทับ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  อ้าวได้เรื่องอยู่พี่น้องถึงอยู่ครับถึงอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เจ้าขาดบ่
โอ้ยตัวตัวหลุดมือวานนี่วะเนี่ยเฮ้ยตัวน้อยแท้ ตัวหลุดมือวานน่ะพี่น้องเอ้ยตัวน้อยแท้เช็ดบ่วงขาดเลย
เพิ่มดึงเพิ่ม ขามันด้วย
อืม อืม
นี่ เสร็จแล้วหนึ่งตัวครับผม <laughs> โอ้ยวางสีฟ้าพี่น้องถืออยู่ตัวละ เจ้าพี่น้อง ตัวงามๆอยู่จ้ะ
พอดีแหละสำนีขวากระดูกก้อนนอน
กำลังกินดีเลยครับพี่น้อง ยอด โอเค
ไปไปจากหลังกันโอ้ยหนูรุ่นนี้หลายพวดเลยเนี่ย
ใส่ไว้กัน กำลังยังไงพี่น้องกำลังกินแซ่บๆครับกระดูกบ่แข็งบ่ได้
กระดูกไฟสำนี
กระดูกไผ่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับสูตรเด็ดครับพี่น้องอันนี้ห้อยมันขาดมาเมื่อวานนี่แหละครับนี่หลังนี่ บ่วงยังติดข้อมาอยู่ครับ โอเคครับผม ขามครับพี่น้อง
นกครับ
<laughs> ดกคักแน่แต่หน่วยบ่ใหญ่ครับพี่น้อง <coughs> แต่ว่าหลุนตั้งพี่บ้างครับ ใส่นี่จากหลังมุดนี่ ใส่มาแต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง เกี่ยวเขาไม่ไม่ พันเกือบสุหลังครับแต่ว่าบ่ถึกบ่วงครับถึกตัวเดียว
หน่อยก็ต้องลดบ่วงลงอีกหน่อยหนึ่ง มันตัวน้อย มันรอดได้ อ่าที่นี่มีตาย
นี่ดิ โอ้ยเก่า บอถูก ไม่ถูกครับไม่ถูก มาหาผีแล้ว มันมีหู
มาฟังที
น้าเก่าหกหกกับพี่น้อง น้าโขกครับ ใช่หยา
มันไปใส่ลำลำ
มีหูจ้ะ อยู่ปะมันห้อยขวดโอเค
โอ้ยขวดอยู่ดิ อ๋อใส่ใส่ของมัน
นี่ดิ
มันก็จุ่มเลย
ผ่านปะ
จุ่มนี่ยังบ่ถือบอกมันมี มันเป็นตำนี้อยู่
ใส่ไว้
แต่ไปรถ เบิดและละพี่น้อง
บ่ถือครับอันนี้จุ่มไว้ โอ้ยไม่ไหม้อยู่พี่น้อง ไล่ดักไว้สามอันเลย หนึ่ง สอง สามพี่น้องดักไว้เลยครับ
ตัวพลออกมานี่ใช้ชีวิตเลย
ขึ้นมันบอก
มันเกี่ยวไม่นะ
โอเคครับผม คลิปนี้อาจจะบ่ยาวเนาะพี่น้องเนาะคลิปเป็นสั้นเนาะครับเนาะ มัน เกี่ยวเขาไม่พร้อมพี่น้องมันตื่นเสียงรถ อาจจะบ่ค่อยออกครับออกแต่หูนั่นแหละเพราะว่าหนูต้นหูนั่นมันหลายครับพี่น้อง ประมาณตีตีประมาณสามครัว ครัวหนึ่งกับประมาณสิบกว่าโตพี่น้องประมาณสามสิบโตคุณหรอมั้งอยู่หัน
พอจะก้นเนาะ
ผมว่าสิก้นอยู่ครับ ว่าจะก้นเอาวันเสาร์เนี่ยครับวันเสาร์วันหยุด เดี๋ยวจะลองมาก้นบ้างครับว่าจะได้ยักตัว บกอกกับเบิดแล้วล่ะครับ บกอกบกอกนะแซ่บๆครับต้นนี้ เขามาลักไปขายประจำครับ มาท่าน เจ้าของหน้าไม่ได้กินเสียหรอกครับนี่เขามาเอาไปขายไปละ
อ่าบ่ทันเขา
บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ถือว่าฟ้าวนะครับเนาะในตัวหนึ่งอยู่ครับ บ่ฟ้าวบ่ฟ้าวพี่น้อง นึกว่าสิบ่ออกนึกว่าหนูสิบ่ออกออกอยู่ครับตัวหนึ่ง ได้อยู่ตัวหนึ่งครับ นี่ กำลังมันเลยพี่น้องทำไม กำลังแสบครับ
เงินผลไม้ออกหลาย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการติดตามรับชมครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการบอกวิธีการใส่นะครับเนาะเทคนิคการใส่แล้วก็ ใส่จังได เบิ่งทางจังไดเนาะครับเนาะหม่องใดมันอยู่บ่อยู่นะครับเนาะ ผู้ใดเบิ่งแล้วก็อยากเอาไปเฮ็ด ไปลองเบิ่งก็ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักใส่บ่วงก็ อันใดผู้ใดมีเทคนิคดีๆก็แนะนำมากันแล้วกันครับผมคอมเมนต์มาครับ โอเคครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม อย่าไปมาเอาปลาครับพี่น้อง ปลามัน ขึ้นมาหม่องห้อยเกี้ยวนี่แหละครับ
เกี่ยวกิน
เกี้ยวเมื่อวาน แต่ละ ปลาคอครับพี่น้อง นี่นอนเอเลสอยู่นี่ไง ไปแล้วไปแล้ว
นี่พอดีแล้ว อ่าได้ป่ะ อืมตรงนี้แหละต้มไส้บะกอก
พุ่นตัวหนึ่งพุ่น เฮ้ยเฮ้ยลัดลัดลัด้
โอ ย
ไว้เถอะ ไปแล้ว ขามไปฟังพุ่นแล้ว
หายขึ้นไหมสานะ
หลาย เดี๋ยว ว่างๆยังมาเอามันพี่น้อง
เข็งหน่อยครับไปเข็งหน่อย จะได้มันครับเลี้ยตนมัน
คุณครับไปเคียงหน่อย
เพราะฉะนั้นว่าเอาไปปล่อยเลยครับ <laughs>
ว่าเสียวไปใส่ตุ่มกบแล้วพี่น้อง เป็นเหี้ยกบอย่างดีเลยครับ ไปเคียงหน่อย
ก็ยอดอาหารครับ เป็นเงี้ย
ไป